เป็นเรื่องที่ทำให้วงการศาสนาต้องเสื่อมเสียอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะพระพุทธศาสนา ที่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีครับมีชายคนหนึ่งใส่ชุดไปรเวทเนี่ยนะครับไปนั่งกินที่ร้านอาหารสั่งเบียร์มา2ลังรับประทานอาหารจนกระทั่งร้านปิด แล้วก็มีการเช็คบิลกันไปคิดเงินไป 3,000 กว่าบาทบอกว่าไม่มีเงินจ่ายเดี๋ยวตามไปเอาแล้วกันตามไปเอาที่ที่พักปรากฏว่าพนักงานก็ตามไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับหลังจากเข้าห้องไปนึกว่าจะไปเอาเงินไม่ใช่ครับไปห่มจีวรแล้วก็ออกมาบอกว่าอาตมาไม่ได้ไปคานไม่ได้ไปฉันที่นั่น
ครับ
แบบนี้แหละครับก็สืบสาวราวเรื่องไปกลายเป็นว่าคนที่ห่มจีวรเป็นถึงพระมหาปริญญาธรรม4ประโยคและบวชเรียนมาถึง20 ปีแต่มาทำแบบนี้ครับ
เบิกเงินจากใคร
ธนาคารดิ
ก็เอาบัตรมา
ไม่เบิก
แล้วก็
ใช่ไงถูกต้อง
เอาบัตรมาแล้วก็รหัส
ไปเลย420 บาทเนี่ยไปเลยคืนเลย20 บาทน่ะ
ทั้งหมด3,000ใช่ไหม
แม่
มา
ไปไหน
เอ้า แล้วไม่เอาคืนผมไง
แล้วมานั่งไม่เอาตังค์มาประสาทนะเนี่ยเต็มไหมเนี่ยจูบเขาจกเขาอย่างเงี้ย
ดูเดือดมาก
<laughs> ที่บอกไป ไปไหนอ่ะคนถามไปไหนก็ไปเอาเงินไงตามมาสิ ก็งงไปนี่คือภาพเหตุการณ์ที่ร้านอาหารนะครับขณะที่ชายคนนี้ไปนั่งดื่มกินอาหารแล้วก็ไปสั่งเบียร์ดื่มสุรากันนะครับไม่ยอมจ่ายเงิน เหตุการณ์เกิดที่ร้านอาหารซุมเซลนะครับที่สัตหีบชลบุรี เจ้าของร้านเขาแจ้งความไปที่สภ.สัตหีบครับชายคนนี้ออกจากร้านไปเจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามไปถึงรีสอร์ทแห่งหนึ่งครับในพื้นที่ตำบลสัตหีบก็พบว่าเป็นที่พักของชายคนนี้เขาเช่าห้องพักรายวันเอาไว้ พอเข้าไปตรวจสอบที่พักนี้ครับพบว่าชายคนนี้กำลังเปลี่ยนชุดเลยจากชุดที่เมื่อกี้เห็นเนี่ยนึกว่าเป็นคนปกติที่ไปนั่งกินนั่งดื่ม
เป็นคารวาส
คารวาสไปเปลี่ยนนี่ครับโอ้โหถ่ายให้เห็นเลยครับว่าเปลี่ยนไปห่มจีวรแทนนะครับ ก็เลยขอแสดงตนตรวจค้นปรากฏว่าพอไปตรวจค้นเนี่ยชื่อในบัตรประชาชนคือพระมหาสมภพวัย 42 ปีเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับอยู่ในสภาพมึนเมาสุราแล้วก็โวยวายใส่เจ้าหน้าที่อีกด้วยนะครับ ในห้องเองเนี่ยไปเจอมีเบียร์ที่ดื่มแล้ว2ขวดครับก็เลยถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนที่พระมหาสมภพจะรับสารภาพนอนสบายใจเฉิบเลยบนเตียง
คือยังไง เมาแล้ว
เมาแล้วอ้าวอยากว่าไงทำอะไรทำเลยอ้าวเชิญตามสบายแบบนั้นนะครับแล้วก็รับสารภาพว่าดื่มเบียร์2ขวดภายในห้องจริง แล้วก็ดื่มกินโดยที่ไม่ยอมจ่ายเงินที่ร้านอาหารก็จริง
จริงหมด
จริงหมดฮะ
ยอมรับหมด
ไปดูภาพช่วงนั้นกันดีกว่าครับ
พี่เต้ถ่ายคลิปไว้ให้ใครถ่ายคลิปไว้แล้วเก็บหลักฐานให้ได้เยอะที่สุดด้วยพี่
ถ่ายอยู่ มีตังค์เราออกมาดิ แล้วทำไมไม่จ่ายอ่ะ
จะรู้เอง
แล้วตำรวจออกมาแล้วจะเป็นไง เป็นพระ บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า
คือนี่ถ้าเป็นพระที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ยไปต่อว่าต่อขานแบบนี้อาจจะรู้สึกบาป
ค่ะ
แต่เป็นพระที่ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมแบบนี้ประชาชนก็ ทำให้เหมือนว่าเป็นการต่อว่าต่อขานฆราวาสนั่นแหละครับ เจ้าหน้าที่พอไปถึงก็เลยนิมนต์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเทพประสาทเตาถ่านครับ นิมนต์ท่านเนี่ยมาช่วยทำการสึกก็เลยทราบว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นพระมหาปริญญาธรรม4ประโยคและบวชเรียนมากว่า20พรรษาแล้วบวชมาถึง3ครั้งนะครับแต่ไม่ได้บอกครับว่าอยู่วัดไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ทางเจ้าของร้านก็บอกว่าพระรูปนี้เนี่ยแต่งกายมาที่ร้านอาหารก็มาในชุดฆราวาสเลยครับเข้ามาเที่ยวแล้วก็มาสั่งเบียร์นั่งดื่มรวมทั้งหมด2ลังแล้วก็สั่งอาหารก็มากินกันอีกจำนวนหนึ่งจนกระทั่งถึงเวลาปิดร้านแล้วครับพนักงานก็ไปแจ้งค่าอาหารค่าเครื่องดื่มว่ารวมเป็นเงิน 3,000 กว่าบาท แต่กลับไม่จ่ายเงินครับบอกไม่มีจ่ายแล้วก็ให้ไปเอาเงินที่พักเขาแทนนะครับก็เลยตามไป ไปถึงก็ปรากฏว่าเข้าไปในห้องแล้วก็ล็อกอย่างเงี้ยฮะแต่โชคดีที่มันมีช่องที่สามารถถ่ายเข้าไปเห็นพฤติกรรมด้านในได้ว่าอ้าวไปเปลี่ยนชุดไปห่มจีวรแบบนี้ครับ ก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเพื่อส่งให้ตำรวจดำเนินคดีในฐานความผิดฉ้อโกงจนกระทั่งนำไปสู่การจับสึกพระรูปนี้แล้วครับ ต่อมาส่างเมา กลับมาได้สติ นายสมภพตอนนี้เปลี่ยนเป็นนายแล้วนะครับไม่ใช่พระมหาสมภพอีกต่อไปแล้วครับนายสมภพกล่าวขอโทษสังคมและก็ขอโทษกับทางร้านด้วยนะครับว่าการกระทำที่ขาดความยั้งคิดรู้สึกสำนึกผิดอย่างมากเลย และนายสมภพเองบอกว่าหากได้รับโอกาสก็จะขอกลับไปบวชเป็นพระภิกษุอีกครั้งหนึ่งเพื่อชำระล้างบาปที่ก่อขึ้นในครั้งนี้ ส่วนด้านเจ้าของร้านอาหารรับเงินชดใช้ไปแล้วเกือบ 3,000 บาทนะครับก็ไม่ได้ติดใจเอาความฐานฉ้อโกงแต่อย่างใด นอกจากนั้นเจ้าของร้านยังใจดีด้วยนะ
อืม
พระ ต้องบอกว่านายสมภพอยากจะกลับไปที่สุพรรณบ้านเกิดแล้วไม่มีเงิน
ค่ะ อืมทำ
อืม
เจ้าของร้านก็เลยให้เงินนายสมภพไป500ค่าเดินทางกลับบ้าน
ยังไงคะ โอ้ใจดีด้วย
ไป กลับไปถิ่นฐานบ้านเดิมแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็หวังว่าบทเรียนครั้งนี้นะจะกลับใจอย่าทำอะไรแบบนี้อีกเลยนะคะไม่น่าเชื่อบวชมา20พรรษาแล้วเป็นได้ขนาดนี้
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม